ผีย่าหม้อนึ่ง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นที่พึ่งทางใจของผู้ป่วยและญาติ และเป็นสิ่งลี้ลับที่น่าค้นหา ท้าทายความเชื่อของคนในยุคปัจจุบันมาก เพราะผีย่าหม้อนึ่งอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เป็นความเชื่อของคนที่เชื่อถือสืบทอดกันมาเป็นเวลานาน ปัจจุบันมีบางกลุ่มเห็นว่าผีย่าหม้อนึ่งเป็นเรื่องงมงาย ไม่น่าเชื่อถือ แต่บางกลุ่มกลับเห็นว่าผีย่าหม้อนึ่งสำคัญต่อชีวิตและครอบครัว เป็นที่พึ่งทางใจ จึงเป็นเรื่องที่น่าศึกษาค้นคว้า ว่าทำไมผีย่าหม้อนึ่งจึงมีอิทธิพลต่อความเชื่อของคนในปัจจุบันนี้ ทั้งๆที่เทคโนโลยีทางการแพทย์ก็เจริญก้าวหน้าไปไกลแล้ว
ก่อนทำพิธีกรรมจะเริ่มจากการไหว้ครู หรือเรียกว่าการเลี้ยงผีย่าหม้อนึ่ง จะเลี้ยงช่วงเข้าพรรษาและออกพรรษา ของที่ใช้เลี้ยงจะเป็น ขนม นม ผลไม้ คนที่ถือจะต้องมีความดี ถ้ามีของไม่ดีหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จะไม่มีการโยกเยกของหม้อนึ่งที่ใช้ประกอบพิธีกรรม ก่อนจะทำนาย คุณยายจะนำซึ้งนึ่งข้าว ซึ่งสานจากไม้ไผ่ นำมาสวมผ้าสีดำ และใส่แขนซึ่งทำจากไม้ไผ่ แล้วนำขึ้นหม้อนึ่งตั้งไฟ จากนั้นนำขันตั้งมาประเคนและบอกกล่าวกับผีย่าหม้อนึ่ง หรือเรียกว่าปู่ดำ ย่าดำ รอจนกว่าซึ้งนึ่งจะตกลงจากเตาเอง เวลาในการรอในแต่ละครั้งจะนานไม่เท่ากัน บางครั้งก็ครึ่งชั่วโมง บางครั้งก็เป็นชั่วโมง แล้วจึงประคองนำซึ้งขึ้นมา เพื่อไปทำพิธี
เมื่อผีย่าหม้อนึ่งเข้าแล้ว จะมีการสั่นไหวโยกเยกไปมาของหม้อนึ่งที่ถือไว้ และก่อนทำนายผีย่าหม้อนึ่ง จะตรวจเช็คขันตั้งว่าครบถูกต้องหรือไม่ ลักษณะความเชื่อจะเป็นการถามเกี่ยวกับดวงชะตาชีวิต ปัญหาการงาน การเงิน ความรัก ตลอดจนการแก้เคล็ด แก้คุณไสย และอื่นๆ ซึ่งผีย่าหม้อนึ่งจะตอบได้หมด โดยยายแก้ว เขียวสืบ จะเป็นล่ามระหว่างผีย่าหม้อนึ่งกับคนถาม และก็ได้ตอบคำถามเป็นที่น่าพอใจกลับบ้านไปทุกราย ซึ่งได้สร้างความแปลกของผีย่าหม้อนึ่งให้กับคนที่มาพบเห็นเป็นอย่างยิ่ง
และจะมีข้อห้ามของคนสื่อผีย่าหม้อนึ่งดังนี้ 1. จะไม่กินข้าวในงานศพ แต่กินพ้นหลังคาได้ 2. ห้ามลอดราวตากผ้าหรือด้ายสายสิญจน์งานศพ 3. ผ้าที่ใช้คลุมต้องใช้สีดำเท่านั้น เพราะหม้อนึ่งข้าวเขม่าจะเป็นสีดำ
ถึงแม้ผีย่าหม้อนึ่งอาจจะดูล้าหลัง งมงาย แต่สิ่งสะท้อนที่ได้รับก็คือ การยาใจที่ผู้ป่วยต้องการเป็นที่พึ่งสุดท้าย เพราะพวกเขามีความเชื่อและเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน เช่นเดียวกับยายแก้ว เขียวสืบ ซึ่งยังคงรักษาพิธีกรรมผีย่าหม้อนึ่งไว้อย่างเหนียวแน่นจนถึงทุกวันนี้
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ